ครับและตบมือให้เฮียเสียหน่อยครับอืม
สิบก็ยังมีกันกันก็แปลว่าสิบนะฮะรวยรวยแน่นอนนะฮะ
สิบมือไม่รวยได้ไง
ผมผมจะทดสอบเอา max4 ก่อนนะนะฮะตัวนี้น้ำมันเครื่องเนี่ยเมื่อกี้ผมใส่น้ำให้ดูแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะตีมันตีมันนะฮะตีมันให้ตายเลย
เนี่ยจะได้ซูมเห็นชัด
นะฮะ อันนี้น้ำ max4 นะฮะ โอ้เยอะไป เสียดายเปลือง
ๆให้พี่แอลไว้กิน
อ่าพี่แอ๋วกินไหม กัด เมื่อกี้ได้สัมผัสกันแล้วนะฮะเป็นน้ำผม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 ทำให้ดูนะฮะสัมผัสผิวหนังไม่เป็นไร ทาหน้าก็ได้เนี่ยไม่เป็นไรหน้าเด้งหน้าเด้ง
เดี๋ยวเขาไปใช้ผิดวิธี
นี่นะฮะผมเทเลยนะผมเทเลยนะฮะ ตรงเนี้ยสาธิตเสร็จก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนู่นนะรถผมอ่ะห้องเครื่องนะครับ ผมตีอันนี้ก่อนน้ำ น้ำมันอะไรก็ได้นะไม่ใช่เพราะย่อผมเอามานะ ฮะ
ต้องช้อนอีกอันไหม
มี
ตั้งเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยฮะ ดูนะฮะตีไงเห็นไหมน้ำกับน้ำมันก็ไม่เข้าเห็นไหมฮะ น้ำกับน้ำมันน้ำมันเริ่มพังเลยฮะ พังแน่นอน ครับ ส่วนอันนี้ผมใส่ max4 ไปแล้ว ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวให้กล้องซูม
ฮะ เห็นไหมฮะ เป็นเนื้อเดียวไปแล้วจะเหมือน อะไรอะสตรอเบอรี่อะนะ เออ เห็นไหมฮะ แล้วแตะดูได้เลยลื่นมากลื่นเลยฮะลองดูนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากระดาษให้ให้เช็ด
ให้กล้องซูมหน่อย
ฮะฮะ ดูนะครับความแตกต่าง มันไม่น่าเชื่อนะคนไทยผลิตได้แบบนี้ ใช้แล้วลื่นแรงเร็ว เงียบประหยัด แต่เราปกติลดความเร็วถ้าร้อย รถทุกคันนะนะถ้าความเร็วร้อยยี่สิบร้อยสามสิบขึ้นไปเวลาเราจะแตะให้มันไหลไปเนี่ยมันมันเหนื่อยอ่ะมันต้องเหยียบแล้วเหยียบอีกแต่นี่แตะแล้วมันไหลไปเรื่อยๆแบบแบบรู้สึกเราเบาเท้าอ่ะ เบาเท้าเบาคันเร่ง นะครับ
แม้กระทั่งน้ำนี่ถ้าใช้แล้วไม่ประทับใจผมถอดถ่ายน้ำคืนผมมาเลยนะ ผมจ่ายค่าน้ำมันเครื่องให้เขาเลยถ้าเขาไม่ประทับใจอ่ะผมเล่นขนาดนั้นเลยนะ นึกออกไหมครับเขาใส่ของเราไปหนึ่งขวดปุ๊บใช้แล้วไม่เห็นผลพี่ถอดเดี๋ยวนั้นเลยแล้วผมรับซื้อคืนพี่ไม่ต้องเสียตังค์ให้ผมเลยแล้วผมจ่ายค่าน้ำมันเครื่องให้พี่ด้วยผมเล่นขนาดนั้นเลยครับเอาเป็นว่าไอ้เครื่องที่สั่นจะจะจะดับจะดับนี่ใส่ตัวนี้ไปปุ๊บ ปิ๋วเลยปื๊ดสบายขึ้นถามว่าหายไหมผมไม่รู้รู้แต่ว่าเครื่องเขาเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วความร้อนนะครับวิ่งกี่กิโลก็แล้วแต่สี่ห้าร้อยโลเอามือไปจับฝากระโปรงได้เลยครับอุ่น
แล้วตัวนี้มันใส่
น้ำตัวนี้ครับ ใส่ในน้ำมันเครื่องครับ
มันเครื่องแต่ใส่ได้
ครับ
เล็กๆ
อันนี้คือมอเตอร์ไซค์สองคันแต่ถ้าขวดใหญ่นี่ได้เท่ากับรถยนต์หนึ่งคันหรือปิกอัพหนึ่งคันอย่างรถพี่ใช้ขวดนี้ขวดเดียวครับแล้วคราวต่อไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหนึ่งแสนกิโล ที่สำคัญคืออย่าลืมเปลี่ยนกรองทุก สองหมื่น โลแค่นั้นเองแสนโลเปลี่ยนครับอย่าลืมจะมาพรุ่งนี้แต่เผอิญว่าติดธุระอยู่แล้วก็ส่งให้เนี่ยท้ายรถจะมีเครื่องยนต์จะไปทดสอบกันที่พรุ่งนี้ที่นครสวรรค์ ประมาณว่าถอดถอดถ่ายน้ำออกนี่ไม่ไม่ผมไม่แน่ใจนะว่าวิธีการเป็นยังไงแต่ที่ผมฟังมาคือถ่ายน้ำออกเลยแล้วใส่ตัวนี้ลงไปในเครื่องนะฮะเครื่องไม่แฮงครับมันไม่แฮงก็คือมันเกมันไปอย่างนี้มันยังไม่ดับอ่ะแต่ผมก็จะไปดูพรุ่งนี้คนตัวนี้ครับ
ควรเท่าไหร่ครับ
ขวดละ สองพันหกร้อยห้าสิบ สี่ร้อย คะแนน ขายกันเดือนที่แล้วรู้สึกจะประมาณ สามถึงสี่ร้อย ขวดนะครับตัวนี้นะ ที่ดังที่นครสวรรค์ที่ลำที่ลำพูนแล้วก็พิษณุโลกแต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้ที่ผมเข้ามาตรงนี้จะเปิดใจนิดนึงว่าผมชอบนวัตกรรมใหม่
ค่ะ ค่ะสำหรับน้ำ max4 น้ำไทเทเนียมของเราเนี่ยนะคะ ครั้งแรกเลยที่ ที่ได้ สัมผัสกับน้ำไทเทเนียมนี่คือไปกับพี่เขาค่ะ พี่เขารถรถรุ่นเก่ามาก แล้วก็คือพอเวลาถ้าไปติดไฟแดงเนี่ยรถเขาสั่นแล้วก็จะดับ พอ เอ่อได้ใช้น้ำไทเทเนียมของเราไปเนี่ยค่ะ จากที่มีอาการที่ว่าสั่นแล้วก็จะรถจะดับเนี่ย มันก็เงียบขึ้นแอร์ก็เย็นขึ้นเนี่ยค่ะ ทีนี้ก็เลยมาแนะนำให้คนที่บ้านใช้ เขาก็จะวิ่งรถทางไกลมาก คือจากวิ่งจากนี่ไปที่ทางใต้ ทางปัตตานีทางยะลาทางนู้นนะคะ คือเขาก็รู้สึกประทับใจ เพราะว่าวิ่งไปแล้วเนี่ย ทั้งไปทั้งกลับเนี่ย คือเขารถเขาไม่ร้อนเลย ความร้อนของหม้อน้ำเนี่ยไม่ขึ้นเลยค่ะ จะดีมากๆ
ผมพรหมพิริยะชาววิทยาครับ ก่อนใช้ max4 นี่รถผมนี่ขับทางไกลบ่อยครับ เวลาแซงขึ้นเขานี้เหยียบไม่ค่อยขึ้น ยิ่งไปติดแก๊ส แอล พี จี มาด้วยนี่เหยียบไม่ได้เหยียบได้ไม่เต็มรอบเลยครับ หลังจากที่ใช้ max4 แล้วเครื่องยนต์ของผมวิ่งนิ่มขึ้นแรงขึ้นครับ ติดไฟแดงบางทีเครื่องยนต์เบาจนรู้สึกเหมือนเครื่องดับครับ แต่มันไม่ดับนะครับ เป็นอะไรที่ประทับใจมากครับ ขับ วิ่งขึ้นเขานี่แบบสบายมากครับ เหยียบร้อยร้อยหกเครื่องไม่สั่นเลยครับ
ครับผมกันประสิทธิ์จิตถาวรกุลหรือที่เล่นชื่อเสียนะครับ ผมเป็นคนใช้รถในการเดินทางต่างจังหวัดมาก นะฮะในการประกอบอาชีพ แล้ว ปกติผมใช้รถเนี่ยตั้งแต่ขับรถมานี่ล้านกว่ากิโลแล้ว นะครับ ได้เจอผลิตภัณฑ์หลายอย่างแต่ก็ไม่ประทับใจเมื่อมาเจอ max4 นะครับเติมในห้องเครื่องยนต์ทีแรกก็ไม่เชื่อว่า เป็นน้ำเบสเป็นน้ำปกติน้ำกับน้ำมันเครื่องเนี่ย มันเข้ากันไม่ได้อยู่แล้วเติมเข้าไปเครื่องพังแน่นอน แต่เมื่อได้รับคำยืนยัน คุณภาพผลิตภัณฑ์ตัวนี้จากบริษัทจึงได้ทดลองเติม max4 ดู ปรากฏว่า ได้ผลเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งตั้งแต่เติมเลยครับสตาร์ทรถณวินาทีที่สตาร์ทรถเครื่องยนต์นี่ เงียบขึ้นมากมากจริงๆจนแปลกใจว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะครับแล้วเมื่อลอง เร่งคันเร่งดู มันก็ มีความรู้สึกว่าเครื่องเนี่ย มันมันทำไมมันลื่นจังแล้วมัน มันลื่นแล้วก็มันไหล มัน มันแปลกใจมากๆจนจนจนบรรยายไม่ถูกหลังจากนั้นก็ได้ทดสอบโดยการขับรถเอารถออกไปขับดูนะครับ รถเราเอ่อเมื่อเติม max4 เนี่ยเราเหยียบคันเร่งนะฮะ รถมันจะไหลลื่นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราผิดสังเกตว่ารถของเราเนี่ยเอ๊ะคันนี้ใช่รถคันเดิมของเราหรือเปล่า นะฮะมัน smooth ขึ้นเรียบแล้วก็ คันเร่งมันติดเท้ามากขึ้นนะฮะภาษาการขับรถในการขับรถของคนใช้รถนะฮะ เมื่อเหยียบคันเร่งเนี่ย รู้สึกมันมา แรงบิดหรืออัตราเร่งมันมาได้ทันใจมันไหลลื่นยิ่งเหยียบยิ่งไหลลื่น นะฮะโดยเฉพาะความเร็วของรถเนี่ยถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย อัตราเร่งในช่วงนั้นน่ะมันจะไหลขึ้นไปอย่างอืดมากๆเลยแต่เมื่อเติม max4 เข้าไปเนี่ยมันจะไหลลื่นขึ้นไปเรื่อยๆจนเราแปลกใจ แปลกใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก อยากจะแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนะครับว่า สินค้าตัวนี้ มันวิเศษจริงๆมันเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย ซึ่งเราภูมิใจมาก เอ่อไม่มีคนอื่นมี นะครับ
ผมชื่อปัญญารัตน์สมชิดนะครับ อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้มาศึกษาตัวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งชื่อชื่อว่า max4 นะครับ max4 ตัวนี้เนี่ยตอนที่ผมศึกษาเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยผมใช้รถ Toyota Camry อยู่นะครับสองเครื่อง สองพันสี่ นะครับ ก็เดินทางบ่อยแล้วก็เผอิญว่าตัวนี้มันใช้แก๊สนะพอใช้แก๊สปุ๊บ การเหยียบเนี่ยมันก็จะอืดๆหน่อย แต่ว่าพอได้ไปศึกษาข้อมูลตัวนี้แล้วเนี่ยเขาเอามาใส่ในน้ำมันเครื่อง ผมก็เลยอลองใช้ดูนะครับ ซึ่งตอนที่ก่อนใช้เนี่ยมันรู้สึกว่านอกจากมันอืดแล้วเนี่ยการ kick down เนี่ยของของการปล่อยเกียร์ออโต้นะฮะมันก็จะต้องรอจังหวะนิดนึง แต่หลังจากที่เรา ลองใช้ตัวนี้ลงไปนะครับ การเหยียบเนี่ยเร่งดีมากแรงทันใจนะครับ แล้วก็การออกตัวหรือว่าจะเป็นเรื่องการที่เกียร์ออโต้มันออกตัวนะฮะมันจะไม่ไม่ไม่มันจะไหลลื่นไปเลยนะครับ แล้วอีกอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือ ผมจะชอบเดินทางไกลเพราะเดินทางต่างจังหวัดบ่อยแล้วก็ไปไกลๆนะครับ ก็สังเกตดูว่าเขาบอกว่าเครื่องมันไม่ร้อน ผมก็ทุกครั้งที่เดินทางไกลอย่างเช่น จากเชียงใหม่มาพิษณุโลกเนี่ยก็ประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งถึงห้าชั่วโมงเนี่ยโดยที่ไม่หยุดพักเลย ก็พอจอดรถเสร็จปุ๊บก็เอามือไปวางบนฝากระโปรงรถ ก็ปรากฏว่ามันไม่ร้อนจริงๆฮะมันแค่อุ่นๆ ซึ่งมันก็เป็นตามอย่างที่เขาบอกแทบทุกอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการการออกตัว ความความแรงนะครับ แล้วก็เบานะฮะสมมติว่าจอดติดไฟแดงอยู่เนี่ยรถแคมรี่มันก็ยังไม่เก่ามากนะครับ ประมาณ หก ปีเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย เงียบมาก แล้วก็ประทับใจผมในเรื่องของเครื่องยนต์ไม่ร้อนนะฮะก็
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับพี่ยุทธภูมินะครับวันนี้เรามาคุยถึงเรื่องของ max4 กันนะฮะแล้วก็เรื่องของ max4 เนี่ยมันมีประโยชน์กับพี่ยุทธภูมิยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปฟังรายละเอียดของพี่ยุทธภูมิเลยเพราะว่าพี่ยุทธภูมิเนี่ยใช้จริงแล้วก็ได้ประสบการณ์จริงจากการใช้ max4 นะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวไปดูผลงานของ max4 กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับพี่ยุทธภูมิครับเอ่อที่เห็นนั่นคือรถเกี่ยวของพี่
ครับผมครับ
นะครับ เอ่อเป็นรถกี่แรง
อ่าร้อยสี่สิบห้าแรง
ร้อยสี่สิบห้าแรงปกติเนี่ยเวลาที่เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยที่ว่าก่อนจะใช้ตัวแม็กโฟเนี่ยเท่าไหร่ถึงจะต้องเปลี่ยน
สี่ร้อยชั่วโมง
สี่ร้อย ชั่วโมงเปลี่ยนหนึ่งครั้งครั้งละประมาณกี่บาท
ครับ ครั้งหนึ่งก็พันพันพันห้า
พันห้า เฉลี่ยละพันห้า โดยสี่ร้อยชั่วโมงจะต้องเปลี่ยนพันห้า พันห้าทุกครั้งไปแล้วหลังจากที่มาใช้เรื่องของตัว max4 เนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้มันมีข้อเปรียบเทียบเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
อืมมันมีข้อเปรียบเทียบเหรอดี
ครับ
กำลังแรงม้าดีขึ้นประหยัดน้ำมัน
หนึ่ง หนึ่งแรงม้าดีขึ้นประหยัดน้ำมัน
แรงม้าดีขึ้นประหยัดน้ำมันไม่มีควัน
ไม่มีฟันดำ
ครับเครื่องจะนิ่ม
เครื่องเดินนิ่ม
เดินนิ่ม
แล้วกี่ครั้งคาดว่ากี่ครั้งถึงจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทีหลังจากใช้
ก็
max4 แล้ว
ใช้ไปเรื่อยๆยังประมาณสักสักสิบครั้ง
สิบครั้งก็คือสี่ร้อย
แล้ว
สี่พันชั่วโมง
สี่พันชั่วโมง
สี่พัน ชั่วโมงพี่ยุทธภูมิถึงจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทีเหรอ
แล้วครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ลองดู
เป็นการทดลองแต่ตอนนี้สิ่งที่เห็นนี่คือเครื่องเดินเรียบ
แล้ว เดินเรียบนิ่ม
มีกำลังความร้อนน่ะเป็นไง
ความร้อนไม่ฮีท
ไม่ฮีท
ไม่ร้อน
ปกติดี
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันอีกนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นแล้วก็คันเห็นเห็นอยู่เนี่ยนะครับนี่กำลังเกี่ยวข้าวกันให้เห็นเลยนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันนะครับ
เอาเห็นเห็น ก็ดูแล้ว
ครับดูจากการเก็บเกี่ยวดูจากการเดินเครื่อง
ครับนิ่ม
นิ่ม
อ่า
คนที่เขาขับรถอยู่เนี่ยเขามีมีพฤติกรรมที่เขาเปลี่ยนไปไหม
อ่าเขา
เขาเขาเขาพูดว่าไง
เครื่องมันจะลื่นขึ้นไหลขึ้นไง
เราเห็นการการทำการทำงานอยู่นะตอนนี้หนึ่งฟันไม่ดำเลย
มันไม่ดำ
กำลังดี
กำลังดี
นะฮะแล้วก็คนขับนี่เขาว่าไงนะพี่เมื่อกี้ว่าไงนะ
คนขับก็
ครับ
ก็เหมือนผมอ่ะมันคือมันนิ่มไงเครื่อง
บอกนิ่มเขาบอกเขาเกี่ยวสบายความร้อนไม่ไม่นั่นเลย
นะเครื่อง